จะได้มาจ้าแต่ว่า
โอ้หัวแกฟาดล่ะ
ครับ
ไปคนว่าหัวมันกองนะ
บไดียืนครับบไดีนั่งอย่างเดียวลุง ตะกี้สลบเลยล่ะ
ครับประมาณ30 วิ
เพราะ จะได้เฮาไปยืนในผ้านี่กะ
เอออยู่ในผ้า รถดึงผ้ากับเต่า
รถดึงผ้าล่ะ
รถดึงผ้าเข้าไปกะไหลเข้าไปกะ
แบบเดียวกับอันนั้นล่ะ โอ้หน้าบุญนะมีคนหันเนาะ
เออ หน้าบุญยังแต่ยังว่า
มันดึงเข้าไปเล่นเลยนะ
ครับ
อย่าไปลุกนะอย่าไปลุกนะ
เอาลงบ้านครับ
อ๋อดูดมาแล้วมาลงบ้าน
ครับ
ถ้าอย่าหัวฟาดเลยค่ะ
ตั้งหงายลงกะตั้งหงายแบงหงายลงอ่ะ
แบงหงายลง
เนี่ยกะ
รถถอยกะ
รถถอยเข้าครับ
รถถอยกะมันก็ดึงปุ้นมาอย่างกับขนอยู่ตรงปุ้นอ่ะ ขนจับผ้าไว้นะ ย่ำผ้ามันตั้งหงายไปแล้วก็นี่ก็บริตันหันเพียงม้า มันตาบ่ไหลหรอก ตาบ่ไหลกัน มันบ่เนี่ย ของอมมันก็ปั๊มหัวใจกั้นปั๊มหัวใจกดต้องสักประมาณสัก2 นาทีเนี่ย แล้วก่อนขึ้นมาออกขึ้นมาก็เนี่ย แล้วผ้ารีมันไหลก็คนยืนอยู่นี่ก็ยืนด้วยกันรถมันถอยมารถมันก็ปั่นอีก็ผ้ารีมันก็ไหลขนก็แตกหงายอีกะ
หัวฟาด
หัวฟาดลงกะแบงหงายลงเลย
คือพอรถอยู่แล้วก็ อยู่หลังรถ แล้วก็ครับแกบุกรถขึ้นแล้วก็รถมันฟรีติดกล่องซ้ายมันก็ฟรีขึ้นแล้วก็มันก็ดึงผ้าลีแล้วแกก็ยืนอยู่หลังผ้าลีก็หัวฟาดลง
หรอ
ตะกี้เป็นจะได้เราจำเหตุการณ์ได้ก็มาเกิดอย่างขึ้น
ผมจำไม่ได้เลยตะกี้
เดี๋ยวขยับขึ้นมาบนหน้าได้ก็ได้
จำความไม่ได้นะตะกี้นะ
เอาไปเลยไปเลย
ไปเลย
ตีมันบุก
ไปเลย
มันสักคำเลย
มันเป็นยังไงล่ะ
ผมพูดเนี่ย
มาที่ฟ้ามาปืนรถด้วยกันหัวฟาดอ่ะจะลบไปกำ
มันตี
ออกไปว่าจำจะอยู่ว่าจะเอาเข้าลง
เข้าลงครับ
รายการครั้งนี้ รถมันจะไหน
ไปเลย ไปรถเนี่ย
มันดึงห้านี่ มันนี่อะไร
จำไม่ได้ตะกี้
นี่เราเหตุการณ์ฟัง เอาดี เอาดีๆ นะ นับ 1 ถึง 10 ถึงก่อน 1 ถึง 10 ถึงก่อน
ผ้าของปูเนี่ย รถเข้ามาถึงตี้ก่อน ก็ปูผ้าบ่อนไปที่สาย มันก็
ที่สาย มันติด
เออ มันยากที่ท่าไหม
ค่อยๆ มันลูกหัวได้รู้เหรอ
มันลื่นอยู่แล้วอะ
ผ้าลี่ มืดแล้วลูกนะ ลูก
เข้ามาก่อนก็ได้
ฮะ เออ มืดนะกะ ฟังมันย่ำผ้ากับวันนั้น มันขับต้องดึงผ้ากับขับ
รถมีมาสองคันนี่เลย
มันจะเข้ามาเหมือนกันนี่
โอ้
เออ นั่นน่ะ ยืนอยู่นั่นน่ะ
ยืนเหรอ
ยืนที่เอา มันผีนั่นน่ะ อันนี้ แล้วก็นะ ดึงกัน มันย่ำ
ฮะ นั่งออกมา
ผ้ามันติดรถไหลไปกะ ไหลไป คนก็เตยผ้าไป